จริงๆทั้งคุณพ่อคุณลูกเนี่ยสังเกตดูคุณพ่อก่อนนะเริ่มจากฝั่งคุณพ่อก่อนคุณพ่อเนี่ยคุณดูคุณดูลักษณะแววตาเขาชื่นชมลูกนะ
ค่ะ
เขาบอกหน้าตาแบบเนี้ยโดยส่วนใหญ่เป็นคนซื่อตรง แล้วคุณพ่อนะเป็นคนซื่อตรงแล้วก็เป็นคนที่แบบโดยส่วนใหญ่เนี่ยคือเป็นคนจิตใจดีอะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะคุณพ่อนะไม่มีไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
ค่ะ อืม
มาฝั่งคุณลูกหล่อนะคะคุณขาชื่นชมคุณลูกนะ
อา อา
คุณลูกหล่อค่ะแต่ลักษณะโครงหน้าโหงวเฮ้งแบบนี้เนี่ยต้องบอกเขาได้คุณพ่อมาส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดโหงวเฮ้งแบบนี้ต้องบอกเป็นเด็กที่หนึ่งไม่โกหกโกหกใครไม่เป็นสองก็คือเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาแต่ดูริมดูดูริมฝีปากดูลักษณะจมูกค่ะคุณขา
อ๋อ
เด็กคนนี้อนาคตก้าวหน้าค่ะ
อ๋อ จมูกกับปากจะบ่งบอก
จมูกกับปากบ่งบอกคุณขาเพราะว่าลักษณะของจมูกคุณดูสิลักษณะจมูกดูแล้วเห็นไหมเป็นลักษณะจมูกที่ดูแล้วเนี่ยไม่แหลมจนเกินไปและดูลักษณะที่จมูกที่มีเมตตาส่วนปากลักษณะการพูดการขยับปากคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ที่มีมีมีความจริงใจอะ
อืม